สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่ช่อง Emmies Horo นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปเลือกไพ่สำหรับหัวข้อ ในช่วงนี้คุณมีโอกาสเติบโตในหน้าที่การงานหรือไม่นะคะเผื่อใครกำลังอยากจะเติบโตนะ ไม่ว่าจะเป็นการเติบโตในบริษัทเดิมหรือย้ายไปเติบโตในบริษัทใหม่ลองมาดูกันว่าในช่วง 3-6 เดือนนี้ค่ะ คุณมีแนวโน้มและมีโอกาสที่จะเติบโตในหน้าที่การงานหรือไม่นะคะ มีมาให้เพื่อนๆทั้งหมด3กองให้เวลาเพื่อนๆอธิษฐานจ้า หลายๆท่านน่าจะเลือกกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เอมี่จะเริ่มจากกองทางด้านนี้เรียงมาแบบนี้เหมือนเดิมเลย แน่นอนว่านี่คือการดูดวงแบบภาพรวมไม่ใช่ดวงของคุณคนใดคนหนึ่งดังนั้นใช้วิจารณญาณกันด้วยก็แล้วกัน ไปเริ่มฟังกันเลยดีกว่าว่าในช่วงนี้คุณมีโอกาสเติบโตในหน้าที่การงานหรือไม่ค่ะ กองที่1นะคะ ใครที่เลือกกองที่1มาดูกันค่ะว่าในช่วงนี้คุณมีโอกาสเติบโตในหน้าที่การงานหรือไม่นะคะ ลองดูหน่อยสิคุณมีโอกาสเติบโตในหน้าที่การงานหรือไม่ อู้ยังเป็นสี่ดาบมองว่ายังนิ่งเฉยอยู่ คุณดูยังเป็นช่วงพักผ่อนหย่อนใจ ยังเป็นช่วงรีแลกซ์มากๆเลย อยากผ่อนคลายอารมณ์มากกว่า เลยมองว่านะคะ ตอนนี้นะสถานการณ์ไม่เด่นเลยค่ะ ว่าคุณจะมีโอกาสเติบโต เป็นเพราะอะไร คือดูแนวโน้มแล้วคุณยังแบบยังสนุกกับงานที่คุณทำก็ได้ หรือยังรู้สึกว่าฉันไม่ได้อยากจะ รับผิดชอบอะไรที่มันแบบวุ่นวายหัวจิตหัวใจวุ่นวายวิถีชีวิตในการดำเนินการของตัวคุณเอง เป็นไปได้นะคะว่าเพื่อนๆที่เลือกกองเนี้ยลึกๆนะ คือคุณยัง ไม่อยากไปต่อสู้ไม่อยากไปแข่งขันน่ะ คือถ้าจะได้เติบโตมันต้องได้มาโดยง่าย แต่ถ้าถามว่ามันจะเป็นโอกาสที่คุณขวนขวายไหมเนี่ยค่อนข้างไม่ขวนขวายเลยดีกว่านะคะเราเลยคิดว่าในช่วง 3-6 เดือนนี้นะคะ เพื่อนๆที่เข้ามาเลือกกองนี้ดูแล้วคุณยังไม่มีโอกาสในการเติบโตในเรื่องของหน้าที่การงานของคุณเอง เป็นเพราะอะไรคะ เป็นเพราะคุณยังอยากอยู่ตรงนี้ยังเสถียรตัวเองอยู่บอกแล้วว่ามันเป็นช่วงเวลาแห่งการพักผ่อนหย่อนใจอยากทำอะไรแบบชิลๆอยาก balance ชีวิตของตัวเองได้แล้วคุณก็รู้เลยว่าถ้าเกิดคุณเนี่ยต้องได้เติบโตนะคุณจะต้องเหนื่อยมากขึ้นนะคะแล้วก็อาจจะมีแรงกดดันนะซึ่งคุณไม่ได้ต้องการคุณอยากทำงานชิลๆสบายๆมากกว่านะคะแล้วก็อยากแบบมีความสุขกับความรักความสัมพันธ์ไปเลยดีกว่าในเรื่องการงานดูแล้วดูเฉยๆคือถ้าจะเปลี่ยนคือเรามองว่าคุณน่าจะเปลี่ยนงานไปทำอะไรที่มันแปลกใหม่มากกว่าแต่ว่าในทิศทางของการอยากก้าวหน้าในสายอาชีพของคุณมันไม่เด่นเลย คือถ้าคุณจะ เปลี่ยนหรือโยกย้ายหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะเราคิดว่าคุณน่าจะออกไปทำธุรกิจตัวเองเลยมากกว่านะคะคือเหมือนแบบเป็นการทำอะไรให้มันแบบมีความสุขสนุกสนานแล้วก็มีความมั่นคงด้วยเป็นแบบมุมมองอะไรที่มันแตกต่างมากขึ้นนั่นเอง ลองดูหน่อยนะคะว่าทำไมคะสี่ดาบที่ขึ้นมาคือดูแล้วทำไมมันถึงไม่มีโอกาสที่คุณจะได้เติบโตในช่วงนี้เลย คือเราก็ย้ำไปอีกอะว่าคุณไม่อยากที่จะ เหนื่อยแล้วคุณก็คือถามว่าคิดไหมเราว่าคุณคิดแต่มันแค่ไม่ใช่ช่วงนี้ก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะไม่มีโอกาสเติบโตในหน้าที่การงานนะแต่มันหมายความว่าในช่วง 3-6 เดือนนี้คุณยังไม่ได้คิดในเรื่องของการเติบโตโอกาสมันก็เลยอาจจะยังไม่ได้เข้ามาหาคุณนะคะแล้วก็คุณไม่ได้อยากที่จะไปสู้ไปแข่งขันหรือว่าไปพยายามดิ้นรนอะไรเท่าไหร่คุณรู้ค่ะว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นคือคุณวางแผนเอาไว้แล้วแหละว่าในอีกปีหนึ่ง2ปี3ปีข้างหน้าฉันอาจจะอยากเติบโตในสายงานของฉันเองก็ได้แต่ในตอนนี้มันไม่เด่น หนึ่งใบให้กับเรื่องงานของคุณในช่วงนี้ค่ะ The World มันเป็นพลังงานที่คุณทำอะไรเพื่อคนรอบข้างเพื่อสังคมได้เป็นอิทธิพลของภาพรวมโซเชียลเนาะเราว่าตอนนี้คุณยังสนุกนะคะจะบอกสนุกกับการเรียนรู้อะไรแบบภาพรวมในชีวิตของคุณอยู่เลยคิดว่านะคุณอาจจะเป็นจังหวะเวลาที่ยังอยากเสถียรตัวเองยังอยากอยู่แบบนี้ไม่ได้อยากจะพยายามไม่ได้อยากจะดิ้นรนหรือไม่ได้อยากจะต้องเป็นอะไรต้องเติบโตในงานในนู่นในนี่อะไรแบบนี้นะคะเราเลยคิดว่าในช่วงนี้ค่ะมันเป็นช่วงเวลาแห่งการแบบ ปล่อยวางเป็นช่วงเวลาแห่งการดูว่าตัวเองอ่ะ อยากทำอะไรนะเป็นการเสริมความเก่งของตัวเองมากกว่าหรือว่าเสริมความเชี่ยวชาญของตัวเองมากกว่าแต่ยังไม่ถึงขนาดว่าฉันจะพยายามที่จะพัฒนาหรือว่าปรับเปลี่ยนตำแหน่งตัวเองนะคะก็ในช่วง 3-6 เดือนนี้โอกาสเติบโตยังไม่ได้เด่นชัดนะคะแต่ว่าโอกาสเสริมในเรื่องของการหาข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่าหาความเชี่ยวชาญของตัวเองเพิ่มเติมเนี่ยอาจจะมีมาบ้างนะคะก็ลองดูแล้วกันเป็นอีกหนึ่งแนวทางให้กับเพื่อนๆได้ลองเลือกดูนะคะใครเป็นช่วงเสถียรตัวเองไหมเป็นช่วงที่ไม่ได้อยากจะพยายามดิ้นรนอะไรไหมอยู่ตรงนี้ก็มีความสุขแล้วใช่ไหมถ้าใช่ลองมาคอมเมนต์พูดคุยกันด้านล่างเก็บสถิติกับ Emmies Horo ยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ กองที่2นะคะมาดูกันค่ะว่าเพื่อนๆที่เลือกกองที่2นี้โอกาสในการเติบโตในหน้าที่การงานของคุณในช่วง 3-6 เดือนนี้มีหรือไม่นะคะมาดูกันแบบเป็นแนวโน้มภาพรวมนะแล้วมาเก็บสถิติกับ Emmies Horo นี่ไง มาแล้วจ้ามาแล้วจ้า โอ้โห โอกาสมาแล้วอะไรแม่มา <laughs> เฮ้ยใครเลือกกองนี้บ้าจริง เนี่ยเราบอกได้เลยนะคะว่ากองนี้คุณเป็นคนเก่งนะมีแนวโน้มสูงมากๆเลยที่คุณจะมีโอกาสบางอย่างเข้ามาแล้วก็จะมีคนมามอบโอกาสนี้ให้กับคุณด้วยเพียงแต่พอคุณเก่งมากๆนะคะสิ่งหนึ่งที่เห็นเลยก็คือคุณอยากทำอะไรที่มัน challenge ท้าทายในรูปแบบที่มันแปลกใหม่มากขึ้นเนาะแล้วก็มีโอกาสสูงมากเลยที่คุณน่าจะได้โอกาสได้รับการติดต่อได้รับการเสนอไอเดียเสนอตำแหน่งอะไรมาหลากหลายหรืออาจจะมีแนวคิดนะที่ตัวคุณเองอาจจะอยากได้นู่นอยากได้นี่อยากทำอะไรที่มัน เขาเรียกว่าสร้างสรรค์ผลงานตัวเองมากขึ้น ดังนั้นถ้าถามว่าใน 3-6 เดือนนี้มีโอกาสเติบโตไหมมีชัดเจนมากนะคะ แต่ทีเนี้ยมันมี 8 ถ้วยนะ ปัญหาหลักๆเลยก็คือคุณอาจจะไม่ได้รู้สึกอยากได้ในสิ่งที่มีคนมานำเสนอเนาะหรือคุณอาจจะไม่ได้รู้สึกว่าโอเคแหละกับโอกาสที่คุณได้ ดังนั้นนะคะ คุณต้องคิดเองก่อน คือโอกาสที่มีคนเข้ามา คุณอาจจะรู้สึกแค่ว่า ก็มีโอกาสแหละ แต่ถามว่าคุณอยากจะคว้าไว้ไหม เราคิดว่าคุณไม่ใช่คนที่ชอบรับโอกาสจากใคร แต่คุณเป็นคนที่ชอบดิ้นรนและพยายามทำอะไรด้วยตัวเอง นะ อีกใบหนึ่งนี่เป็น The Star นะคะ ขออนุญาตไว้ด้านนอกเนาะ เพราะว่า ด้วยรูปไพ่นะคะ เดี๋ยวจะโดน บล็อกคลิปไป <laughs> คือ เราเลยบอกได้เลยนะคะว่าคนรอบข้างนี่แหละจะเป็นคนแรงสนับสนุนให้กับคุณ แต่ตัวคุณเองนั่นแหละที่อาจจะไม่ยอมที่จะเติบโตสักที 8ถ้วยที่ขึ้นมาเพราะอะไรนะคะ เรามองว่าเพื่อนๆยังแบบคาราคาซังในเรื่องบางอย่าง ยังคิดทบทวนอะไรหลายอย่างเยอะแยะไปหมดเลย คุณคิดอะไรอยู่คะ เนี่ยดูจากไพ่แล้วอะคือคุณก็ดูแบบอยากเติบโตแหละนะ อยากเติบโต อยากแบบ สร้างโอกาสให้กับตัวเองจริงๆ แต่ทีเนี้ยมันอาจจะมีในเรื่องของตำแหน่งบริษัท หรือสิ่งที่คุณต้องการที่จะทำ มันต้องเป็นอะไรที่ไม่ทำให้คุณรู้สึกแบบจำเจหรือเหมือนเดิม เราเลยคิดว่าถ้าคุณจะเติบโตนะคะ มันจะเป็นการเติบโตที่เหมือนกับย้ายบริษัทไปเลย หรือว่าย้ายลักษณะงานไปเลย มันจะไม่ใช่การเติบโตอยู่ในองค์กรเดิม เพราะอะไร เพราะคุณไม่อยากที่จะอยู่ในสังคมเดิมๆอีกแล้ว อันนี้นะ ภาพรวมนะคะ เราเลยต้องบอกก่อนว่าโอกาสเติบโตในที่ทำงานของคุณในหน้าที่การงานของคุณมีชัดเจนมาก และสิ่งที่คุณอยากเติบโตกับสิ่งที่คุณจะได้เติบโตเลยจริงๆ มันอาจจะไม่ได้เป็นในเชิงเดียวกัน เช่น องค์กรเดิมอาจจะนำเสนองานให้กับคุณแล้วแหละ ตำแหน่งนี้ที่เหมาะสม แต่คุณอาจจะรู้สึกว่าไม่ได้อยากได้นะ ฉันอยากไป ทำอันนี้มากกว่า แต่ไม่มีตำแหน่งในองค์กรคุณ คุณก็เลยมีแนวโน้มแล้วกันที่จะไปสัมภาษณ์งานหรือไปสมัครงานในตำแหน่งที่คุณอยากได้ในบริษัทอื่น และมีโอกาสได้ ดังนั้นค่ะ ตำแหน่งที่คุณคาดหวังเอาไว้ในตอนนี้ค่ะ มีแนวโน้มไหมคะ ในช่วง 3-6 เดือนนี้ ที่คุณจะได้ชัดเจนนะคะ เราคิดว่ามีโอกาสที่คุณจะได้สูงมากๆเลย และคุณจะได้เติบโตเลยไหม 3-6 เดือนนี้นะ <laughs> อ่ะไพ่อ่ะบอกชัดเจนเลยว่ามันสูงมันได้แน่นอนนะคะ ได้แน่นอน แต่สิ่งหนึ่งที่ต้องระวังคืออะไร อย่าไป กังวลเยอะอ่ะ คือเพื่อนๆกองนี้ดูแบบมีความไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองทั้งที่มั่นใจในตัวเองงงป่ะคือคุณกังวลแล้วกลัวอะไรกลัวว่าสิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณคาดหวังเอาไว้มันจะไม่เป็นไปตามที่คุณวางแผนเอาไว้หรือการย้ายงานของคุณเองเนี่ยมันจะไม่ได้เป็นแบบสวยหรูอย่างที่คุณคิดคือขอให้คุณคิดเอาไว้เลยนะคะว่าทุกงานมันมีปัญหาหมดนะดังนั้นค่ะไม่ว่าคุณจะไปอยู่ที่ไหนปัญหามันต้องมีแต่เราอย่าไปคิดถึงหรือมองแต่ปัญหาอย่างเดียวคุณต้องมองถึงโอกาสที่คุณได้ด้วยซึ่งคนอื่นอาจจะไม่ได้โอกาสนั้นดังนั้นถ้าดูภาพรวม 3-6 เดือนนี้ชัดเจนมากใครที่เข้ามาเลือกกองนี้คุณเก่งมากๆและคุณพร้อมแล้วที่จะก้าวกระโดดพร้อมแล้วที่จะเติบโตพร้อมแล้วที่คุณจะมีหน้าที่มีความรับผิดชอบที่มันมากขึ้นขอให้คุณมั่นใจในตัวเองมากๆและถ้าคุณได้เติบโตแล้วได้เปลี่ยนแปลงแล้วได้ไปอยู่ในบริษัทที่ดีขึ้นใหญ่ขึ้นตำแหน่งดีขึ้นสูงขึ้นโตขึ้น มาคอมเมนต์บอก Emmies Horo ซะหน่อยหนึ่งใบให้กับเพื่อนๆนะคะ3คทามันเป็นช่วงที่คุณจะต้องได้เดินทางไกลแล้วหรือว่าได้เปลี่ยนแปลงออกไปข้างหน้าแล้วการรออะไรบางอย่างที่มันมาแล้วมันไม่มีอยู่จริงอ่ะมันอาจจะทำให้คุณเครียดกังวลและไม่สบายใจได้สิ่งหนึ่งที่เห็นเลยก็คืออะไรที่คุณวางแผนมาเนิ่นนานแล้วถ้าเป็นสิ่งที่คุณอยากได้อยากทำมาโดยตลอดคุณไปได้เลยนะคะมันเป็นช่วงเวลาที่การเดินทางไปข้างหน้าของคุณเองเนี่ยมันไปพบเจอกับสิ่งที่เติบโตขึ้นดีขึ้นและคิงคทาก็คือมีแนวโน้มที่คุณจะได้เป็นแบบเหมือนกึ่งๆแบบโหเป็นคิงเป็นพระราชาที่นั่งอยู่มีความมั่นคงมากๆนะคะแล้วก็มีวิสัยทัศน์ที่ดีดังนั้นมองอะไรมองไปไกลๆอย่ามองแค่วันนี้อย่ามองแค่คนรอบข้างขอให้คุณมองไปถึงแบบสังคมภาพรวมนะคะแล้วก็มองไปถึงตัวคุณเองในอนาคตอันไกลด้วยเราเลยมั่นใจมากๆเลยใครเลือกกองนี้คุณมีโอกาสเติบโตนะได้รับการโปรโมทชัดเจนมากๆไพ่คำแนะนำนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองนี้ค่ะบอกว่า in not emergency look forward และ spread the light นะคะก็เราคิดว่านะคุณได้โปรโมทอยู่แล้วแต่ว่าแม้ว่าลึกๆแล้วคุณอาจจะคิดว่าโอเคฉันไม่ได้รีบร้อนหรือคุณอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยฉันมันไม่ใช่เรื่องที่เป็นเรื่องจำเป็นมากๆเพราะว่าตอนนี้มีงานทำฉันก็โอเคแล้วนะคะแม้ว่าการที่คุณจะเติบโตการเดินทางของคุณครั้งนี้คุณไม่ได้รีบแต่ว่าพลังงานไพ่ก็บอกว่าเธอต้องมองไปข้างหน้าแล้วนะแล้วเธอก็มองไปเลยกับเส้นทางนะคะแสงสว่างที่มีคนส่องลงมาให้กับคุณยังไงเอมี่ก็ค่อนข้างชัดเจนนะคะว่ากองนี้คุณได้โปรโมทแน่นอนแล้วก็ถ้าเกิดคุณได้โปรโมทได้เติบโตในหน้าที่การงานของคุณไม่ทางใดก็ทางหนึ่งอย่าลืมกลับมาคอมเมนต์เก็บสถิติกับ Emmies Horo ก็แล้วกันยังไงฝากไว้ด้วยสำหรับคลิปนี้สำหรับเพื่อนๆกองที่2ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันขอให้คุณโชคดีกับการงานอย่าลืมมาคอมเมนต์กันนะคะสวัสดีค่ะ กองที่3นะคะใครเลือกกองที่3นี้ค่ะจะมีโอกาสเติบโตในหน้าที่การงานไหมในช่วง 3-6 เดือนนี้ ลองดูกันซะหน่อยสิว่าคุณค่ะที่เข้ามาเลือกกองที่3มีโอกาสเติบโตในหน้าที่การงานหรือไม่ในช่วง 3-6 เดือนนี้นะคะลองแอบดูซิ คือคุณน่ะ จริงๆไม่เชิงว่าจะไม่มีโอกาสนะเราคิดว่าคุณมีโอกาสแต่ว่าคุณยังไม่ได้อยากจะรับโอกาสไม่ได้อยากจะรับผิดชอบคุณยังมองว่า ตัวคุณเองอ่ะยังแบบเอ้ยยังไม่เก่งเลยนะคะยังเป็นช่วงฝึกหัดยังเป็นช่วงหาข้อมูลหาความรู้การเติบโตมันเลยเป็นหนึ่งในความท้าทายของคุณ คุณรอเวลาคุณไม่รีบคุณเป็นคนเรื่อยๆแค่หาเงินได้คุณก็โอเคแล้วเรื่องตำแหน่งนี้ถือว่าไม่ใช่เรื่องจำเป็นสำหรับคุณเลยดังนั้นสิ่งหนึ่งที่เราเห็นเลยก็คือโอกาสมีป่ะมีนะแต่ว่าอยู่ที่ว่าคุณจะพยายามขวนขวายมากน้อยแค่ไหนเพราะว่าไพ่คุณอะคือความก้าวหน้ามันชัด The Strength ขึ้นมานี่คือเก่งมากๆเลยแต่ทีเนี้ยลึกๆแล้วอะค่ะคุณอาจจะดูเก่ง <laughs> คือไม่อยากจะบอกว่าเอ้ยคนอื่นก็มองคุณเก่งหรือคุณอาจจะคิดว่าฉันเก่งแต่ในเรื่องบางอย่างคุณอาจจะไม่ได้ดีเทลมากคุณอาจจะไม่ได้ลงไปในรายละเอียดมากนะคะ คือเก่งไหมทุกคนเก่งแหละคุณก็เก่งแต่ทีเนี้ยพลังงานไพ่มันเป็นไนท์ถือเหรียญแล้วก็ไนท์ถือถ้วย มันเลยกลายเป็นว่าสิ่งที่ คือคุณมีความดื้อในตัวเองลึกๆอะ่ะเหมือนสิ่งที่คุณรู้สึกว่าเชี่ยวชาญอ่ะคุณก็จะทำแต่สิ่งนั้นแม้ว่าจริงๆแล้วคุณอาจจะต้องทำในสิ่งอื่นด้วยแต่คุณก็อาจจะไม่ได้แบบไปปรับหรือว่าไปเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมมากนักอันนี้คืออาจจะเป็นสิ่งที่คุณขาดโอกาสของคุณที่จะได้เติบโตมันก็เลยแบบไม่สุดสักที ดังนั้นลองดูหน่อยค่ะว่าจริงๆแล้วค่ะในการงานคุณ คือคุณอาจจะต้องการทำธุรกิจส่วนตัวก็ได้ หรือคุณอาจจะรู้สึกว่าถ้าฉันโตไปเติบโตไปแล้วเนี่ยฉันอาจจะต้องไปข้องเกี่ยวกับคนซึ่งมันเนี่ยมีแต่เห็นไพ่ดาบชัดๆคุณรู้สึกว่ามันเป็นปัญหามันเป็นอุปสรรคมันน่าเบื่อ ใช่ไหมคุณเลยรู้สึกว่ามัน อาจจะไม่ได้จำเป็นหรือเปล่านะที่ฉันจะต้องแบบเติบโตหรือมันใช่ไหมนะที่ฉันจะต้อง โปรโมตตัวเองไป เพราะคุณก็ยังไม่ได้รู้สึกว่าจะมีอะไรที่มันจะลงหัวจิตหัวใจฉันเลยมันไม่ได้อยากจะทำการโตของคุณเองหรือการได้รับโอกาสบางอย่างคือคุณยังไม่ได้รู้สึกว่าอยากจะคว้าโอกาสนั้นเอาไว้นะคะคุณก็เลยทำอะไรตามคำแนะนำคำสั่งของคนอื่นๆซะมากกว่า ทีนี้ไพ่ก็เลยบอกว่าเธอต้องลองวางแผนดูแล้วนะว่าจริงๆเป้าหมายในการทำงานของเธอคืออะไรไม่งั้นแล้วเนี่ยเธอจะเป็นเด็กถือดาบก็คือแบบโอ้ยถือดาบกวัดแกว่งไปวันๆไม่ได้รู้เลยว่าต้องการอะไรกันแน่แล้วก็ไปมองคนอื่นนะไปมองคนอื่นที่เขาแบบแข็งแรงเติบโตกันได้แต่ตัวเราเองก็คือยังเรื่อยๆอยู่ ลองดูหน่อยค่ะ คุณเหมาะกับการเติบโตไหมคะ ในหน้าที่การงานของคุณ คุณเหมาะไหม แล้วว่าคุณเป็นคนสู้นะ คุณเป็นคนมีความพยายาม <laughs> แต่ถามว่ามันจะเติบโตได้ไหม คือ เอาเป็นว่าถ้าคุณโฟกัสเรื่องเงินนะคะ การเติบโตอาจจะไม่ได้ตอบสนองความต้องการของคุณเท่าไหร่ แต่ถ้าถามว่าคุณเหมาะกับการเติบโตไหม มันอาจจะไม่ได้เติมเต็มในแง่ของความมั่นคง ความคิด ความรู้สึกในอนาคตมากนัก แต่มันจะทำให้คุณโตขึ้นแล้วก็กล้าที่จะตัดสินใจ กล้าเลือกในสิ่งที่มันเหมาะสมกับตัวเองมากขึ้น 5เหรียญที่ขึ้นมาคืออะไร เราคิดว่าคุณ ในแง่ของการเติบโตนะ ถ้าดูในวันนี้นะคะ อาจจะยังไม่ได้แบบเหมาะสมกับคุณมากนัก เป็นเพราะคุณหนึ่งคือคุณอาจจะไม่ใช่คนที่แบบ aggressive ขนาดนั้น ไม่ใช่คนที่ท้าทาย challenge ตัวเองขนาดนั้น แต่คุณมักจะค่อยเป็นค่อยไปแล้วเลือกในสิ่งที่มันเหมาะสมกับเรามากที่สุด ดังนั้นถ้ากล่าวโดยสรุปก็คือโอกาสในการเติบโตคุณอาจจะมี แต่มันไม่ได้เด่น มันไม่ได้เด่นเพราะว่าคุณไม่ได้มอง คุณไม่ได้อยาก คุณไม่ได้พยายามขวนขวายขนาดนั้น ทำไมคะ คุณยังดูรักอิสระอยู่ คุณยังดูเรื่อยๆ คุณยังดูสนุก คุณยังดูอยากทำในสิ่งที่คุณรักอยู่ คุณรู้แหละว่าอะไรมันจะเกิดขึ้น คุณรู้แหละว่าสิ่งที่ลึกๆแล้วนะ คุณมีงานทำคุณก็ดีใจแล้ว คุณไม่ได้รู้สึกว่าตำแหน่งมันสำคัญสำหรับชีวิตในการทำงาน โอเคป่ะ แค่ คุณมี เอาเป็นว่า ไม่ว่าคุณจะทำงานที่ไหนอยู่ตอนนี้อะค่ะ คุณไม่ได้รู้สึกว่าการทำงานที่ตำแหน่งสูงอะมันจะตอบโจทย์หรือว่ามันจะมีความหมายสำหรับชีวิตของคุณ นะ แค่คุณได้รับผิดชอบได้มีงานทำแค่นี้คุณก็รู้สึกมีความสุขแล้วก็โอเคแล้ว ตอนนี้ค่ะ ตอนนี้นะในแง่การงานของคุณเอง คือบางครั้งคุณก็อาจจะมี ความสุขสมหวัง บางเรื่องคุณก็อาจจะรู้สึกไม่ค่อยได้ดั่งใจ แต่คุณก็พยายามมองอะไรในแง่บวกหน่อย นะ แล้วคุณก็รู้สึกว่าโอเค ฉันอยากเก็บเงินไปเที่ยว ฉันอยากเก็บเงินเพื่อทำอะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วตอนนี้ฉันทำได้ ฉันก็โอเค แฮปปี้ มีความสุขแล้ว หนึ่งใบให้กับคุณนะคะ ในโอกาสเติบโตในหน้าที่การงาน เรามองว่าในช่วง 3-6 เดือนนี้อาจจะมีระแคะระคายเข้ามาบ้าง ระแคะระคายเข้ามาบ้างแปลว่าอาจจะมีโอกาสเข้ามาหาคุณ แต่มันอาจจะยังไม่ใช่เป็นสิ่งที่คุณแบบ ฉันจะต้องเติบโตเลย ฉันจะต้องโปรโมตตัวเองเลย ขนาดนั้นไม่ใช่ คุณอาจจะต้องเลือกอะไรหลายๆอย่าง คุณอาจจะต้องลองถามตัวเองลึกๆหลายๆเรื่อง มันมีพลังงานของสิ่งที่มันอาจจะไม่ได้จำเป็นกับชีวิตของคุณอยู่ มันไม่ คือเราว่าเรื่องงานมันไม่ใช่ทุกอย่างสำหรับคุณนะคะ คุณอาจจะมีอะไรที่ต้องรับผิดชอบหรือต้องทำต้องโฟกัสมาก เลยคิดว่าในแง่ของการงานคุณค่อนข้างแบบอยากมี work life balance ถ้าเกิดคุณต้องเติบโตไปแล้ว คุณต้องทำงานเหนื่อยขึ้นหนักขึ้น คุณอาจจะคิดแล้วคิดอีกก็ได้ หรือถ้าเกิดคุณเติบโตไปแล้วคุณต้องทำงานกับคนมากขึ้น ต้องดีลกับอะไรหลาย ๆ อย่างมากขึ้น คุณอาจจะรู้สึกว่าเออฉันไม่เอาดีกว่า ฉันอยู่ตรงนี้ฉันก็โอเคแล้วนะคะ แต่เราคิดว่านะในช่วง 3-6 เดือนนี้มีแนวโน้มแล้วกันที่คุณจะได้เติบโตในบางอย่างในชีวิตของคุณ เช่น เงินเดือนมากขึ้นนะคะ หรือว่าได้ทำโปรเจกต์ใหญ่ขึ้น ได้ไปอยู่ในบริษัทที่ใหญ่ขึ้น แต่ในแง่ของตำแหน่งหรือในแง่ของ อาชีพของคุณเองจริงๆ เอมี่ยังไม่ได้มองแบบชัดเจนเด่นว่าเออเธอจะได้เติบโตโปรโมทอะไรขนาดนั้นในแง่ของตำแหน่งนะ แต่ในแง่ของสภาวะจิตใจอะค่ะและหน้าที่ความรับผิดชอบเราคิดว่าน่าจะมีอะไรบางอย่างที่เข้ามาท้าทายคุณได้นะคะ แม้ว่าอาจจะยังไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องการในตอนนี้นะ แต่ว่ามันก็เป็นโอกาสที่เราคิดว่าดีแล้วก็เหมาะสมสำหรับคุณ ถ้าเกิดคุณกำลังจะได้รับโอกาสบางอย่างเข้ามาในช่วง 3-6 เดือนนี้อย่าลืมนะคะ กลับมาคอมเมนต์พูดคุยกับ Emmies Horo กันด้วยก็แล้วกันนะคะ แล้วก็อีกอันนึงที่เรามองเห็นเลยก็คือคำว่า tell the truth กับ detox บางครั้งคุณอาจจะต้องลองคุยกับตัวเองดีๆอะค่ะ แล้วก็ลองเคลียร์พลังงานลบที่มันอยู่กับตัวเรา เพราะบางทีแล้วอ่ะคุณอาจจะอยากได้ตำแหน่งงานจริงๆก็ได้ แต่คุณอาจจะยังไม่มั่นใจในตัวเองมากพอ ตอนนี้มันอาจจะเป็นช่วงเวลาหนึ่งที่คุณจะได้ทบทวนความเก่งความเชี่ยวชาญแล้วก็ความสามารถของตัวเองแล้ว เอมี่เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆอยู่ตรงนี้ ขอให้คุณค้นพบตัวเองให้เร็วนะคะคำว่า connect with your soul family บางทีเขาบอกว่าเออให้เราไปสื่อสารนะกับครอบครัวแต่บางครั้งอย่าลืมนะคะ หัวใจเราจิตใจเราความคิดของเรานะคะ จิตใต้สำนึกของเราก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญจริงๆยังไงตอนนี้ถ้าคุณมีเวลานะ โอกาสมันอาจจะมาช้าหรือมาเร็วเราไม่รู้หรอกนะคะ แต่ว่าถ้าเราทบทวนตัวเองอยู่ทุกวัน และเวลาที่มีโอกาสเข้ามา คุณจะได้ตัดสินใจได้ทันเวลา ยังไงคุณจะมีเอมี่เป็นกำลังใจให้อยู่ตรงนี้ฝากไว้ด้วยแล้วกันสำหรับคลิปนี้สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาเลือกกองนี้กัน ขอให้คุณโชคดีในหน้าที่การงานของคุณ สวัสดีค่ะ และนี่ก็คือ 3 กองไพ่ที่เพื่อนๆได้เลือกกันไปเสร็จเรียบร้อยแล้วไม่รู้ว่าใครเลือกกองไหนกันบ้างอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันด้านล่างนะคะไฟหนึ่งช่องทางการติดตามการผ่านทาง Instagram Emmies Horo ด้วยเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ